ย้ำนะครับ เหรียญทิปตัวนี้ยังไงก็ต้องเก็บตัวนั้นชื่อว่า MetaUFO Account หลักผมได้ไป 10 ล้านแล้ว 10 ล้านทิปครับผม นี่ครับ Account รองเนี่ยครับ MetaUFO นะ ก็ 2,800 ดอลลาร์ ก็เตียมกลมก็เกือบแสนนะฮะ ก็สามารถไปรับได้ รับง่ายๆ รับฟรีๆ ก็อยากให้คนไทยทุกคนได้รับฟรีกันนะ ก็เนี่ยครับผมได้ทำคลิปสอนนะ เกี่ยวกับการรับเหรียญทิปตัว MetaUFO นะ แล้วก็มีลิงก์เริ่มมีอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะ ก็สามารถไปกดแล้วก็ไปทำตามได้เลย ถึงวันที่มันถอนได้จริงๆเนี่ย มันถอนได้วันที่เดือน 6อ่ะ ผมก็จำไม่ได้แล้ววันที่เท่าไหร่ ก็ถ้ามันถอนได้เท่าไหร่ก็ถือว่ากำไรหมดอะเนาะ เพราะเราได้มาฟรีฮะ จะถอนได้1,000 2,000 3,000 4,000ก็ถือว่าได้มาฟรีครับผมก็ลองไปรับกันดูฮะ ตัวคลิปที่ผมทำเนี่ย ผมก็จะแนบไว้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะ ก็จะแนบไปว่ารับเหรียญทิป MetaUFO เลยนะ ก็กดเข้าไปดูแล้วทำตามได้เลยฮะสำหรับใครที่คัดลอก address เหรียญไม่ได้นะ ผมก็บริการเต็มที่ฮะ นี่แนบใส่ Google ให้ ก็กดเข้าไปใน Google Form ครับ แล้วก็คัดลอกพวก address เหรียญแล้วก็ลิงก์เนี่ยก็คัดลอกได้เลยนะสำหรับคนที่คัดลอกไม่ได้ก็ทำตามนี้ครับ แล้วก็ไป add เหรียญใน Trust Wallet หรือว่าไปเริ่มต้นรับเหรียญกันได้เลยครับ